กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายกับรายการ Animal City กอกกอกทางช่อง HTV Channel ค่ะ คุณผู้ชมและช่วงนี้เป็นช่วงของ Animal Guru นั่นเองนะคะ
Animal Guru มาแล้วจ้า
เมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปรู้จักของวัวสายพันธุ์นะคะต่างๆ เกี่ยวกับพันธุ์อเมริกันบราห์มันค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้จักวัวสายพันธุ์นี้ค่ะ เราไปทำความรู้จักแล้วก็ไปดูประวัติความเป็นมาของวัวสายพันธุ์อเมริกันบราห์มันกันค่ะ
วัวอเมริกันบราห์มันหรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่าวัวบราห์มัน เป็นวัวอินเดียที่ได้รับการคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ขึ้นในสหรัฐอเมริกา กล่าวกันว่าพันธุ์ที่ประกอบขึ้นเป็นวัวบราห์มันนี้ได้แก่ กุสรัส เนรอร์ กี และกิษณะค่ะ แหล่งกำเนิดของวัวบราห์มันในโลกนี้มีจุดใหญ่ๆอยู่2ที่คือสหรัฐอเมริกาและที่ออสเตรเลียค่ะ โดยที่สหรัฐอเมริกานั้นเกิดมาจากการนำโคพันธุ์ซีบูที่นำเข้าในประเทศเมื่อราวพ.ศ. 2397 มาผสมข้ามพันธุ์กันระหว่างพันธุ์ซีบู4สายพันธุ์ได้แก่ เกอร์นารอ กิษณะ แวเล และกูจรัตที่นำเข้ามาจากอินเดียนั่นเองค่ะ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2467 ได้มีการจัดตั้งสมาคมผู้ปรับปรุงพันธุ์โคบราห์มันขึ้นที่มลรัฐเท็กซัส และได้มีการกระจายประชากรไปทั่วประเทศ และนอกประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่า 63 ประเทศ นับถึงปีพ.ศ. 2534 พบว่ามีโคบราห์มันชั้นเลิศที่ได้รับการจดทะเบียนจากสมาคมมากกว่า 1 ล้านตัวค่ะ อุปนิสัยและอารมณ์ เป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยและอยากรู้อยากเห็น แข็งแกร่ง ทรหดแม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดาร แม้จะกินอาหารที่คุณภาพต่ำ อากาศจะร้อนหรือชื้นแค่ไหนก็อยู่ได้ดีเช่นกัน หากเราปฏิบัติต่อมันดี มันก็จะเชื่องมากค่ะ สรุปแล้วก็คือ ดูแลเลี้ยงง่ายไม่แพ้วัวพันธุ์อื่นๆนะคะ และสมาคมอเมริกันบราห์มันได้กำหนดลักษณะวัวสายพันธุ์นี้ไว้ 2 ลักษณะคือ 1. อเมริกันบราห์มันเทาหรือขาว 2. อเมริกันบราห์มันแดง
เอาละค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะคะ ไปดูประวัติความเป็นมาแล้วก็เก็บความรู้เกี่ยวกับวัวสายพันธุ์อเมริกันบราห์มันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมส้มมีเรื่องราวมาฝากค่ะ เกี่ยวกับคุณผู้ชมเคยคิดไหมคะเอ๊ะเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยทำไมสัตว์เหล่านี้ถึงต้องมีน้ำตาหล่นมาด้วย วันนี้ค่ะเรามีคุณหมอนะคะที่จะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยนะคะถึงจะต้องมีน้ำตาไหลตลอดเวลาไปดูกันค่ะ
Here we go. Oh, ha, ha. Ha, ha, ha.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องน้ำตาไหลในสุนัขและแมวนะคะ
The morning, heading back to work, stuck in traffic, going slow, nothing on the radio.
ส่วนใหญ่สัตว์ที่จะพบอาการน้ำตาไหลเนี่ยที่มารักษาที่คลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในสุนัขแล้วก็แมว อาจจะมีบ้างในสัตว์เลี้ยงประเภทอื่น ประเภทกระต่าย หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยอาจจะมาได้จากหลายสาเหตุแล้วก็หลายๆโรค แต่ว่าจะมีหลักๆก็คือเกี่ยวกับการเป็นแผลที่กระจกตา หรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับต่อมน้ำตานะคะ สาเหตุหลักๆที่เราจะพบว่ามันจะทำให้เกิดน้ำตาไหลในสุนัขและแมวเนี่ยคือหนึ่งอาจจะมาจากการระคายเคืองจากสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นสารเคมี หรือว่า เกิดจากสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในลูกตาของสุนัขและแมว หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะมีเนื้องอก หรือความผิดปกติของพวกระบบหนังตา ขนตา หรือว่ามีขนที่จะเข้าไป ทิ่มในลูกตาทำให้เกิดการระคายเคือง และสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดน้ำตาไหลขึ้นมาได้นะคะ
I could feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could.
งั้นเบื้องต้นเจ้าของก็ต้องคอยสังเกตว่ามีเนื้องอก หรือว่ามีขนตา หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเปล่าในเบื้องต้นเราก็ง่ายๆ อาจจะใช้น้ำยาเช็ดตาหรือน้ำยาทำความสะอาดตาล้างไปก่อนเบื้องต้น หากว่าทำแล้วเริ่มดีขึ้นก็อาจจะ ทำต่อไปอีกสักระยะหนึ่งจนอาการหาย แต่เกิดไม่ดีขึ้นเราก็รีบนำส่ง สัตวแพทย์นะคะ ถ้าน้ำยาในเบื้องต้นที่หมอแนะนำในการที่จะรักษาหรือว่าบรรเทาอาการน้ำตาไหลเนี่ยเบื้องต้นง่ายๆเลยอาจจะใช้น้ำยาล้างตาในคนนะคะพยายามอย่าไปหายาหยอดตาชนิดต่างๆมาใส่เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นหรือทำให้เกิดแผลหลุมชนิดลึกซึ่งจะนำมาซึ่งอาการตาบอดหรือโรคต้อในภายหลังหากเราเลือกใช้ยาที่ผิดประเภทนะคะนั้นเบื้องต้นเราก็อาจจะใช้แค่น้ำยาล้างตาทำความสะอาดเอาสิ่งแปลกปลอมที่มันจะทำให้เกิดการระคายเคืองออกไปก่อนค่ะ
We turn it on, turn it up to 10, and everybody would jump on in.
สิ่งแรกที่จะพบหลังจากที่เจ้าของพบว่าสัตว์เลี้ยงของท่านมีอาการน้ำตาไหลสิ่งแรกก็คือพยายามตรวจดูคร่าวๆว่ามีความผิดปกติอะไรอยู่บนลูกตาเขาหรือบริเวณรอบๆตานะคะเช่นอาจจะมีโรคผิวหนังบริเวณนั้นแล้วทำให้เขาระคายเคืองพยายามที่จะเอาหน้าไปถู แล้วทำให้เกิดแผลที่กระจกตาหรือบริเวณหนังตาอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำตาไหลหรือว่ามี สิ่งแปลกปลอมเข้าไปอันนี้เราก็พยายามใช้พวกน้ำตาเทียมหรือว่าน้ำยาล้างตาล้างเอาสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกก่อนเพื่อบรรเทาอาการในเบื้องต้นหลังจากนั้นถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรจะรีบส่ง สัตวแพทย์นะคะ
Here we go.
เอาละค่ะคุณผู้ชมก่อนจะจากกันไปนะคะสำหรับใครสนใจที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่จอนนะคะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะถามนะคะว่าวัวสายพันธุ์ที่พี่จอนมีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะโทรติดต่อพี่จอนได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะหมดเวลาของส้มกับรายการ Animal City ก๊อกก๊อกทางช่อง HTV Channel แล้วค่ะอาทิตย์หน้านะคะส้มจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสัตว์สายพันธุ์อะไรต้องติดตามค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I could lift you up. I could show you what you want to see and take you.